สวัสดีครับ นะครับ หน้างานนะครับผม พาเบิ่งหน้างานนะครับ นี่นะครับผม รถทีมงานเวทีเฮาก็ฮอดแล้วนะครับ งานเวทีเฮาฮอดแล้ว พื้นที่ก็จั่งเห็นล่ะพี่น้อง คิดว่าน่าจะหันเวทีมาพี้ล่ะ นะ กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ รถเจ๊กุ้งมาแล้ว ห้องน้ำ 3 บาท สะอาดสะอ้าน ตอนนี้ แต่ว่าเด็กน้อยส่วนหนึ่งนอนอยู่วัดครับ ก็สิพาพี่น้องจบคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องไปวัดเด้ ไปนอนวัด พี่น้องไปนอนวัดครับพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้บ่มีฮ่มให้น้องๆ นอนนะครับผม ใครแน่ว่าวัดบางปิ้งอยู่บ่ไกลจากนี้ 2 กิโลนะครับ ก็เลยสิพากันไปหาเบิ่งวัดหม่องนอนนะครับ พ่อหยุดกำลังเคลียร์เดินสถานที่ลงเวทีนะฮะ สถานที่ของนั้นก็สะอาดสะอ้านครับผม เป็นปูนนะครับ นะครับ หม่องเดินลงเวที กว้างอยู่ครับ แต่บ่รู้ว่าจะ ก็เอาง่ายๆ ว่าก็กว้าง กว้างกว่าหมอชิตอยู่หน่อยหนึ่ง สิมาก็มาได้เลยครับ ชุมชนคลองสีวานะครับ เป็นตลาดนัดนะครับ อันนี้เป็นลานจอดรถของตลาด รถคาราวานเรามีจักคันวะ บ่เคยนับจักเทื่อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า 10 11 12 12 บางส่วน บางส่วน 12 คัน เฉพาะรถบรรทุกเวที เครื่องเสียง แล้วก็อุปกรณ์การแสดงนะครับ ว่าสิเป็นคอสตูม ลังชุดหมอลอกหมอลำ ลังชุดแดนซอกแดนเซอร์เนาะพี่น้อง แล้วมื้อนี้เป็นมื้อกลุ่มปิดมื้อแรกเด้อพี่น้อง อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งการแสดงหน้าเวทีมื้อนี้มีน้องฮักแพงนำนะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันแรกนะครับ เป็นการไลฟ์สดนะครับ คืนแรก ส่วนบัตรราคาเท่าไหร่นะพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งรายละเอียดนะครับ แต่ว่าต้องทักเข้าไปในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ นะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ลง เอิ้นว่าเคลียร์พื้นที่ลงเวที อันนี้อั่งเปาก็ได้นอนอยู่นิดหนึ่ง ได้นอนไปแล้วล่ะ ในนิดหนึ่งนะฮะทุกคน นอนในรถครับ รีสอร์ทเปิดบ่ไหวครับพี่น้อง แพงครับผม 700 ออกฮอด 4 โมงแลง 700 หรือถ้านอนฮอดเข้าก่อนตี 5 ก็คือ เข้าก่อน 6 โมงก็คือ 400 ออกเที่ยง บ่คุ้มเลยพี่น้องออกเที่ยง 400 บ้านเรานี่อยู่ได้เบิดมื้อแบบข้ามมื้อข้ามคืนเลยเดะ แต่อันนี้คือให้อยู่ 400 แล้วก็ยังมาต้องมาเสียเงินเพิ่มอีก คันสมมุติอยู่สามคนสิต้องเพิ่มอีก 200 เป็น 600 เดะ ออกเที่ยง คันสมมุติสิต่อเวลาก็ต่อชั่วโมงละ 70 บาท พี่น้องก็คิดเบิ่งว่า ออกเที่ยง 600 แล้วก็ชั่วโมงละ 70 บาท อย่างขี้คร้านหลายๆ โอ้ ข้อยก็ต้องต่อฮอดจักบ่าย 3 ไป 7 3 21 อีก 200 มันก็เป็น 800 ล่ะ 800-900 ล่ะ โอ้ มันแพงโพด 800-900 พี่น้อง ระบบบ่คือบ้านเราเดะ รีสอร์ทนี่ก็ได้นะครับ บ้านในเมืองกรุงเขาเจ้าบ่ได้มีน้ำใจคือบ้านเราเดะ ทุกอย่างคือเงิน ทุกตารางเมตรคือเงินนะครับ สิไปนอนมั่วซั่วบ่ได้เดะพี่น้องในกรุงเทพนะครับ พื้นที่ทุกอย่างมีเป็นเงินเป็นคำ สิมาหานอนมั่วซั่วบ่ได้ เขาฟ้องร้องกันตายห่า นี่นะครับ สรุปแล้วก็คือหาหม่องลงเวทีแล้วนะครับ อีกจักหน่อยๆ พู้นล่ะครับ เพิ่นจั่งสิพากันตั้งเวทีครับผม คันตั้งเวทีแล้วก็ไคแหน่ นอนจั่งซี้ก็สิมีหม้องนอนใต้ล็อกเนาะ แต่ว่านี่โอเคแล้ว บ่ห่วงแล้วล่ะ หม้องนอนก็คือวัดโปกกลา เอ้ย วัดบางปิ้งนะครับ ในวัดบางปิ้งกว้างมากนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ พากันนอนอยู่จั่งใดน้อ มื้อนี้ก็สิ นี่ล่ะ จักหน่อยนี่สิพาไปนะพี่น้อง สงสัยตรงนี้ได้ที่ลงเวทีแล้ว แต่หลังเวทีน่าจะแคบนิดนึง น่าจะเอื้อเฟื้อไว้ให้หน้าเวทีหลายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนข้อยก็สิพาพู้นล่ะ เด็กน้อยไปหานอนก่อน พ่อก็สิได้ไปงีบนอนครับ ช่วงนี้บ่ค่อยสำบายครับ ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบายเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง